ในการที่เราจะสตรีมมิ่ง วิดีโอนะครับ ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นั้น อันดับแรก เราเข้า Setting ครับ แล้วก็เช็คดูเน็ตเรานะครับ ว่าเน็ตเราเนี่ยความเร็วขนาดไหน ที่ของผมนี่ความเร็วประมาณ ศูนย์จุดเก้า ผมก็จะไปที่ นะครับ Output แล้วเลือกตรงวิดีโอ bitrate นะครับ เจ็ดร้อย ถ้าใคร สี่ร้อย ห้าร้อย เมกนี่ก็ไม่ต้องนะครับ พอเลือกเจ็ดร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ไปที่ นะ Streaming Video นะครับ เราเลือกตรงนี้เป็น Facebook Live นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือก Default ธรรมดา ทีนี้เราต้องไปหา Stream Key ใน Facebook ครับ เราก็ไปที่ Facebook แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลือกคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็รอสักครู่ เดี๋ยวนะครับ ข้อมูลก็ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ให้เลือกนะครับ เป็นเฉพาะฉันก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งเลือกเป็นสาธารณะนะครับ ให้ทดสอบดูให้ดีก่อน นะ เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าใช้ Key Stream ครับ คลิกไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างให้สุดเลยครับ แล้วคลิกว่าคัด Key Stream นะครับ คัดลอก Key Stream ตอนนี้คัดลอกแล้ว แล้วก็ไปเปิดที่ โอ บี เอส เหมือนเดิม แล้วเข้าไปที่ Stream ครับ แล้วก็วางที่ Key Stream เสร็จแล้วกด Apply แล้วก็โอเค แล้วกลับมาที่ Facebook ครับ ตอนนี้ก็รอ ให้ขึ้นคำว่าถ่ายทอดสดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอให้ขึ้นถ่ายทอดสด อ๋อ โทษทีครับ ผมลืม Start นี่ลืมครับ Start Streaming ครับ กด Start Streaming ด้วย นะครับ ไม่ใช่ใส่ Key Stream แล้วก็ ไปเลยนะครับ นี่ก็มีคำว่าถ่ายทอดสดขึ้นมาแล้ว คลิกถ่ายทอดสดครับ แล้วคลิกถ่ายทอดสด นะครับ แล้วก็กด Play กดเสียง ลองดูนะครับ ด้านบนเลื่อนที่ด้านบน นี่ครับ เปิดเสียง
นะครับ
ก็จะมีการถ่ายทอดสดขึ้นมาแล้วครับ
กดเสียง
นี่นะครับ
ลองดูนะครับ
นะ
ด้านบนเลื่อนที่ด้านบน
นะครับ เรียบร้อย
นี่ครับ
นะครับ ถ้าเราจะหยุดถ่ายทอด
นะครับ
ก็จะมีการถ่ายทอดสดขึ้นมาแล้วครับ
นี่เสียง
นี่ครับลองดู ถ้าเราหยุดถ่ายทอดนะครับ เรากดสิ้นสุด แล้วกดลบวิดีโอครับ แล้วก็ยืนยันการลบนะครับ แล้วในการที่เราจะถ่ายทอดนะครับ เราต้องมีการลบ Stream Key ใส่ Stream Key ใหม่ทุกครั้งนะครับ นี่อ๋อลืมครับ เราต้องมา stop ตรงนี้ก่อนครับ กด stop stream ก่อนครับ นี่ stop stream ก่อน แล้วถึงจะมา setting แล้วก็ stream แล้วก็ลบ key stream ได้ครับ นี่ลบ key stream ใหม่ แล้วถึงทำใหม่ได้ ในกรณีถ้าเราจะนะครับทำการสตรีมสดจริงๆนะครับ เราก็ต้องปลดคำว่าเฉพาะฉันให้เป็นสาธารณะนะครับ ช่วงนี้ก็รอนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เฉพาะฉัน ปรับให้เป็นสาธารณะครับ แล้วก็ใช้ Stream Key แล้วก็คัดลอกไป แล้วไปวางนะครับ ไปวางในนี้ครับ ในนี้เสร็จปุ๊บก็กด apply โอเค สมมุติวางเรียบร้อยนะครับ แล้วกด start stream แล้วไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกถ่ายทอดสด มันมีคำว่าถ่ายทอดสดตรงนี้กดยืนยันนะครับ แล้วก็นะครับ เราก็ดู แล้วก็สามารถที่จะไปทำการเรียนการสอนถ่ายทอดสดนะครับ ของเราได้เลยนะครับ ถ่ายทอดสดของเราก็เราก็ย่อนี้ลงมา แล้วเราก็ทำการนะครับ เรียนการสอนของเราในการใช้โปรแกรมต่างๆ นี่ได้เลยครับ นี่นะครับ พอถ่ายทอดเสร็จแล้วกดสิ้นสุดการถ่ายทอดสด แล้วก็ยืนยันครับ ส่วนวิดีโอเราจะลบทีหลังก็ได้ครับ ก็จบวิธีการนะครับสตรีมไลฟ์สดใน Facebook เพียงเท่านี้ครับ